สวัสดีครับทุกท่านฮะ เรา
There is firing in the terminal.
มา ย้อนเกมเก่าของเครื่อง PlayStation หนึ่ง กับเกม Die Hard กันต่อนะฮะ
Please let me drive.
ครั้งนี้เราจะมาเล่นภาคสามนะฮะ สมัยนั้นผมก็ดูบ่อยนะภาคนี้นะครับ หนังก็สนุกมากนะฮะ ก็จะมีบรูซวิลลิสเหมือนเดิมนะฮะ ตัวเอกนำแล้วก็ซามูเอลแจ็กสันหรือพี่นิกฟิวรี่ของเรานั่นเองนะฮะ ภาคนี้เนี่ยจะเป็นแนวขับรถ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมมันเป็นคนที่เล่นเกมแนวขับรถแข่งรถไม่เก่งเลย สมัยนั้นก็ดูพี่ชายเขาเล่นฮะ เพราะเราเราขับไม่เก่งไง เออ ก็จะดูพี่ชายเล่นซะมากกว่านะครับ ก็ส่วนตัวคิดว่าภาคนี้ก็ยากอยู่นะ ถ้าไม่มีสูตรอะยากมากนะฮะ เพราะว่ามันต้องไปหลายที่เลยนะฮะ โอเค ภาคนี้ชื่อไทยอะไรวะ แค้นได้ก็ตายยากมั้ง นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอปรับ option music เบาๆหน่อย เออ
Think this car's got airbags?
โอเค ขับยังไง เดี๋ยวขอทดสอบก่อนนะ มันเปลี่ยนมุมมองได้มั้งเออเนี่ย เฮ้ย ก็จะเกมขับรถก็ส่วนใหญ่สมัยเพศหนึ่งก็จะเป็นฉากแบบนี้แหละนะฮะ เฮ้ย มัวแต่หน้า เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ชนคนเยอะ
No, please, no!
โอเค ต้องตามลูกศรด้านขวาฮะ ชนคนหมดเลย เอ้ย เนี่ยเวลาจะหมดแล้ว
We're not gonna make it!
เราไม่ทันแล้ว โอ้เนี่ยตายละ แพ้ละ เนี่ยต้องไปให้ถึง โอเค
Right, buckle up. Left up here.
โอ้โห ถอย
No, no, no!
กดวงกลมคือใช้บูท สามเหลี่ยมคือเปลี่ยนมุมมอง
Cut left up here.
เนี่ยบอกแล้วเล่นไม่เก่ง
Cut right up here.
เวลาจะหมดอยู่แล้ว
What is this guy supposed to mean? I just killed someone.
ดูดิ
Go, go, go!
จะต้องมาชนระเบิดแบบเนี้ย แล้วก็ไปทางขวา ผมไม่ถนัดมุมมองนี้ด้วยนะ นี่อะไร เวลา ชนคนเสร็จเลือด เลือดแม่งเต็มหน้ากระจกรถก็เอาที่ปัดน้ำฝนปัดเอาอะ ตามรถตำรวจไป ทางขวา เฮ้ย อย่าขวางที่ตำรวจ ใช้บูท จะหมดเวลาแล้ว หลบไปดิ ซ้ายปะ เฮ้ย ขวาเหรอ โอ้เนี่ยไม่ทันแล้ว
No, please, no! Right up here. Watch it.
โอ้
I just killed someone.
ผ่านปาร์คอยู่เลย ถอยไปสิวะ บีบแต่ไม่ได้ ไม่ได้ อ๋อมีกด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อ๋อนี่ไงอ๋อเปลี่ยนรถเหรอ <laughs> ไม่ถึง โอ้ก็ยากฮะ game over ไหนขออีกสักเกมหนึ่ง มันก็สนุกแหละคือชอบเสียงซาวด์แท็กมันนะเกมเนี้ย นะมา
Right, left up here.
เราเอามุมมอง กราฟิกก็จะเป็นกราฟิกแบบ เกมแนวขับรถสมัยยุคนั้นก็จะแบบแนวนี้แหละนะ Driver เออ Driver ก็คล้ายๆแบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็พวกเกม Extreme ที่ว่าปั่น อ่าอะไรนะ Extreme ที่ว่าแข่งจักรยานแข่งอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกัน
Right up here. Watch it. Bad idea. Bad idea.
โอ้ เวลา ถ้ามีสูตรก็จะเล่นง่ายฮะมันจะมีสูตรแบบแปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอะยังไม่ได้ไปอ่านหนังสือมาไงดูไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ย
Up here. Kill someone. Cut left up here. No, please, no.
ซ้ายซ้ายซ้ายใช่ป่ะ ขวา นี่ไง
Yippee-ki-yay. We're not gonna make it.
โอ้ยยังได้เว้ย <laughs> อู้เนี่ยเสียงอู้ชนคน
Go back in time. Cut left up here.
ตามแบบในหนังไงเสียงบรูซวิลลิสอะแมคเครน มีเวลาให้เก็บด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเยอะแยะเลย เฮ้ย
Just keep driving. This car's got airbags. Cut left up here.
โอ้เลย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 
Watch it. Cut left up here. We're not gonna make it. We're not gonna make it.
อุ๊บ <laughs> ยังได้ อุ๊ยอยู่ที่อยู่ข้างหลัง เลย
We're not gonna make it. You just killed someone. Watch it. No, please, no. You just killed someone.
ซ้ายซ้ายซ้ายคนเที่ยวเลย
Sorry.
นี่ถ้ากราฟิกสมัยนี้ก็เลือดสาดอะนะ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหี้ยไปนิดเดียวเอง ไม่ได้หรอไม่ได้ระเบิดไปแล้วนะฮะ เอาเอามุม
No, please, no!
Cut left up here.
ตามตำรวจ เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
Go, go, go!
โอเค <laughs> นกแม่งตายหาหมดเลยดิ นกมันบินอยู่ เดี๋ยวรถตำรวจ ทำไมบอมคาแสดงว่าบอสละมั้งเนี่ย ตรงนี้ป่ะเจอแล้วเจอแล้ว ก็ต้องชนไป โบนัสหมดแล้ว
We're not gonna make it! No, please, no! Watch it!
เนี่ยยากจริงโอเค อ๋อเฮ้ยมีซ้ายอยู่นี่ไง ขวา ต้องมีสูตรอะทางเนี้ย ใช้โบนัสเอ้ยใช้ไม่มีเทอร์โบแล้วนะ เอาเว้ย ชนะนะชนะ ชนะนะ เอาเว้ยเอาเว้ยมาดิ เวลาเฮ้ยขอเวลาเอ้ยติดอะไรวะ โอ้แม่งอยู่นิ่งๆสิวะ เฮ้ย เย้จิบไก่เย่ ยังไม่จบอีกเหรอ อ๋อมีภารกิจต่อเลยเหรอ ข้างหลัง นึกว่าจะจบฉากไม่ใช่จำไม่ได้เลยนะสมัยนั้นเป็นยังไง
Keep driving.
ไปเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
Cut left up here. No, please, no!
เฮ้ย sorry
Slow down or we'll go back in time. No, please, no!
ย้อนหลังอีกแล้ว
Right up here.
หน้าโอเค ขวาหน่อย ตรงได้อยู่ตรงได้อยู่ เฮ้ยทำไมมีรถเยอะจังวะเนี่ย เอาเฮ้ยผิดทางเหรอ เอาเฮ้ย โอ้ไม่ทันละไม่ทันละ
I have to do that again. We're
<laughs> ไม่ทันละ โอเคจบ game over ตัวร้ายมันก็จะภาคนี้คือเหมือนจะเน้น เน้นเขาเรียกว่าอะไรเฉือนคมกันนะฮะ ตัวร้ายก็แอบวางระเบิดไว้หลายที่ ยิปิกายแย่ไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค อ่ะก็จบแล้วฮะ <laughs> ต้องไปหาสูตรฮะต้องใช้สูตร จำไม่ได้ว่าถ้ามันมีกี่ฉากด้วยนะสมัยนั้นเล่นจบหรือเปล่าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมฮะก็ ที่ผมคิดว่าเล่นแล้วแม่งสนุกดีสมัยนั้นน่ะนะครับก็เดี๋ยว ไว้หาเกมเก่าๆมาเล่นกันใหม่นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะทุกคนนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ